และนี่คือ Toyota Venjury 2.7 ตัว G นะครับ ตัว G เบนซินเกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้สีขาวสภาพเดิมนะครับ รถปี 18 นะครับ หน้าหล่อๆสวยๆ แม็กแต่งทรงลงแม็กเรียบร้อย สภาพสวยกริบ จะเอาไปทำรถบงรถบ้านนะครับ ก็ได้เช่นกัน ใช้บุคคลก็ได้นะครับ รับจ้างก็ได้ รับงานทัวร์ได้หมดเลยนะครับ ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ออกใหม่ล้านกว่าบาทนะครับ บอกเลยวันนี้เหลือแค่ 699,000 เท่านั้นนะครับ สีขาวสภาพเดิมๆสวยๆนะครับ มีการตรวจจากบริษัทนอกมาแล้ว สภาพรถสวยกริบโครงสร้างเดิมนะครับ และที่สำคัญคันนี้ได้สีขาวสีเดิมนะครับ รถไม่มีกับสีไม่มีต่อตัวรถสภาพเดิมสวยนะครับ ไฟหน้ามัลติ กระจังหน้าเป็นโครเมียม ไฟตัดหมอกมีมาให้ และแม็กแต่งทรงลงแม็กให้เรียบร้อย สภาพสวยกริบนะครับ ยาง Bridgestone นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับ รถคันนี้ยางปี 22 นะครับ ฟิล์มเซรามิกติดมารอบคันนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังเบาะคู่หน้าสไลด์ด้านหลังได้ด้วย แล้วก็ประตูสไลด์ได้2ฝั่งซ้ายขวาแบบนี้เป็นตัวพิเศษเลยนะครับ ซึ่งรุ่นอื่นทำไม่ได้แบบนี้นะโคตรสวยนะครับ สภาพน่าใช้มากนะครับ หูจับก็เป็นโครเมียมอย่างดีเลยนะครับ กระจกก็เป็นของโตโยต้านะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังสภาพเดิมสวยกริบสีภายนอกภายในความละเอียดเม็ดสีเท่ากันนะครับ คันนี้คือสีเดิมนะ สีเดิมนะครับ แบบนี้คือเดิมนะครับ ที่เปิดให้ดูแบบนี้ไม่ใช่อะไรครับ อยากให้เห็นสว่างสว่างเห็นหมดเลยว่าโครงสร้างรถเป็นยังไง สภาพเป็นยังไงนะครับ นั่งได้สบายๆเลยนะครับ1 2นั่งสบายมากนะครับ มีลูกเล็กเด็กแดงจะไปใช้ในบงในบ้านก็ได้นะครับ ใช้ในครอบครัวก็ได้เช่นกันเกียร์ออโต้นะครับ ขับง่ายนะครับ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีขับได้หมดเลยนะครับ นี่ไฟส่องสว่างก็มีให้ตรงทางเท้านะครับ ไม้เรียวเครื่องมืออยู่ครบนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ รถตู้ผมมีให้เลือกเยอะนะครับ เกียร์ manual เกียร์ออโต้ไม่ว่าจะเป็น commuter หรือ Ventury แบบนี้ก็มีให้เลือกได้เลยนะครับเบาะหนังสภาพดีเกรดพรีเมียมนะครับ1 2 3นะครับ สภาพเดิมเบาะเนี่ยก็มีสายคาร์บงคาเบลให้ปรับระดับได้นะครับ ปรับเอนหน้าหลังได้นะครับ ประตูสไลด์ปิดนะครับนี่ สไลด์ปิดได้ปกติเลยนะครับ ไม่มีคืดคาดหรือขัดใดๆทั้งสิ้น ไม่มีประสบอุบัติเหตุด้วยนะครับ ย้ำนะรถสภาพต้องเดิมต้องสวยนะครับ ของเรามาตรฐานเกรด A เท่านั้นนะครับ กระจกรอบคันได้สีติดฟิล์มมาเรียกว่าติดฟิล์มมาครบสีดำนะครับ ติดฟิล์มมาครบนะครับ สภาพเดิมกระจกเดิมแท้ของโตโยต้าด้วยนะครับ ด้านหลังเปิดได้นะครับ เปิดได้นะ เปิดให้ดูเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ มีโช้คค้ำให้ครบเดิมๆเม็ดองเม็ดอาร์คต้องเดิมสวยแบบนี้นะครับ เดิมๆนะ ซ้ายเดิมขวาเดิมนะครับ ขอบต่างๆ นี่เดิมๆเลย สวยนะครับ น่าใช้น่าสนใจมาก ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลย 094 789 4848 ตัวนี้เป็นตัว G Venjury นะครับ บอกเลยว่ารถสวยๆ เดิมๆ รถตู้นะครับ มาหาเป้ได้เลยนะครับ จริงๆผมไม่ได้มีแค่ตัว Venjury นะ นี่ตัวหลังคาเตี้ยก็มีตัว GL ก็มีเครื่อง 3,000 นู่นครับเกียร์ออโต้เกียร์ manual มีให้หมดเลยเห็นไหมรถหน่วยงานตัวบัตรศูนย์ทั้งนั้นนะครับ เข้ามาประมาณ 50 คันนะครับ มาที่นี่คืออาณาจักรรถตู้มือสองนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับ ด้านในนะครับ ตรงนี้จะตกแต่งด้วยนะครับ สีดำกระจกเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าไมล์160,000โลนะครับไมล์160,000โลนะครับ นี่ให้ดูเลขไมล์ก่อน แล้วก็ได้เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องเสียง JVC เนาะ น่ะสตาร์ทให้ดูนะครับสตาร์ทให้ดูว่ารถเนี่ยมันเครื่องเดินเงียบปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ รถขับดีขับนิ่มมากนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะโตโยต้าขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องแอร์นะครับ เย็นอยู่แล้วนะครับ ม่านบังแดดทุกอย่างอยู่ครบถุงซีลหุ้มยังอยู่นะครับ สภาพเดิมสวยกริบนะครับ เดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างรถหน่อยด้านหน้าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพาดูนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับ ปี 18 สวยน่าใช้นะครับ ด้านหน้าโครงสร้างเดิมๆหัวนน็อตเดิมๆนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับซีลเดิมนะครับ สภาพเดิมนะ ไม่มีชนนะครับ ไม่มีชนนะครับ ท่อแอร์อยู่ครบนะครับ ไม่มีรั่วเยิ้ม แล้วก็หัวนน็อตเดิมนะครับ สติกเกอร์มกโรงงานยังอยู่ครบเลยแบบนี้นะครับ ต่างๆได้เดิมแท้เลยนะครับสติกเกอร์นี่ ย้ำว่าเดิมๆนะครับ ได้รถเดิมรถสวยไปใช้นะครับ แล้วก็นี่ของเดิมแท้นะครับ มีชิเชอร์มาตรวจให้ด้วยนะครับ จากบริษัทนอกนะครับ สภาพสวยแบบนี้ ผมบอกเลยว่าคุณพลาดได้ไงนะครับรถตู้เวนจูรี่นะครับ มีแค่คันเดียวด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ rare item เลยนะคันนี้นะครับ ของโครงเครื่องนะครับทำงานปกติเลยเห็นไหมนี่ครับ เครื่องเดินเงียบปกตินะครับ แผ่นเพจอยู่ครบนะนี่แผ่นเพจนะครับแผ่นเพจเขาอยู่ครบๆเลยนะครับ ผลิตนะเลขฟงเลขเฟรมต่างๆ อยู่ครบหมดเลยเห็นไหมครับ สภาพสวยนะครับ Toyota Motor Corporation Japan นะครับโมเดลเนี่ยเลขฟูลเฟรมแบตเตอรี่ใหม่กริปเปลี่ยนมาให้ใหม่หมดนะครับ ของเหลวผมเปลี่ยนให้นะครับ เช็คให้หมดนะครับ สายพานต่างๆ เดินอย่างเงี้ยปกติเลยนะครับ สภาพรถสวยนะครับ นี่ สายมันเครื่องไม่มีเรียกว่าไม่มีควันออกเลย สภาพสวยกริบเครื่องแน่นเครื่องฟิตนะครับรถสภาพดีสุขภาพดีแบบนี้น่าใช้นะครับ ใครหาอยู่นะติดต่อหาเป้เลยนะครับ เครื่อง 2007 นะ เป็นรถที่น่าใช้นะครับ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ได้เกียร์ออโต้นะ ไม่อยากให้พลาดกันคันนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยตัวพวกบุงเขาบอกนะมันมีที่วางคงวางของได้นะครับ สามารถปรับ adapt ได้หมดเลยนะครับ นี่ปรับ adapt จะยกของได้แบบนี้มีมุงมีม่านให้ด้วยนะม่านบังแดดก็มีให้นะครับ มีให้ครบ โอเค สวยครบเลย สวยครบเครื่องน่าใช้นะครับ ใครหาอยู่ติดต่อหาเป้เลยเบอร์ 094 789 4848 Venjury คันนี้นะครับ 699,000 เท่านั้นออกใหม่1.3 ล้าน 1.4 ล้านเลยนะครับ สวยคุ้มน่าใช้ใครหารถตู้อยู่ติดต่อมาได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่มาดูมาจบนะ อยากได้รถตู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้ Ventury คันนี้ 2.7G เบนซินปี18 หรือจะเอาเป็นพวกตัวหลังคาเตี้ย GL เครื่อง 3,000 ก็มีให้นะครับ หน้าสั้นหน้ายาว 2.8 มีให้หมดเลยนะครับ เกียร์ออโต้เกียร์ manual อยากได้รถตู้นึกถึงเป้นะครับ เป้รถตู้มือ 2 เกรด A คัดคุณภาพให้ รับประกันโครงสร้างให้ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย คันนี้ทุกคันแถมให้หมดมีโปรนะครับ ทักมาเลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ